สื่อการเรียนรู้สอนใช้งานระบบคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาคบนเว็บไซต์ ผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของโรงเรียนแต่ละสังกัด ดังนี้ 1. สพฐ cct.thaieduforall.org 2. อปท dla.thaieduforall.org 3. ตชด bbp.thaieduforall.org 4. สช opec.thaieduforall.org ผู้เข้าใช้งานในระบบคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาค แบ่งได้เป็น 3 ระดับดังนี้ 1. ระดับหน่วยกำกับติดตาม เป็นผู้ที่ดูภาพรวมการทำงานของแต่ละโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบผ่านระบบ แบ่งเป็นดังนี้ สังกัดสพฐ คือเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดอปท คือสทจ หรืออปท สังกัดตชด คือกองกำกับการตชด สังกัดสช คือสชจ 2. ระดับครูแอดมินโรงเรียนจะดำเนินงานติดตาม ดูแลภาพรวมการทำงานของทั้งโรงเรียน และ 3. ระดับครูประจำชั้น หรือครูคัดกรองดำเนินงานดูแลนักเรียนในระดับห้องเรียน กสศ จะดำเนินการส่ง Username Password เข้าระบบการใช้งานให้กับโรงเรียน และหน่วยกำกับติดตามของแต่ละสังกัด โดยคุณครูที่ได้รับบทบาทเป็นแอดมินโรงเรียน สามารถจัดการและสร้าง Username Password ให้กับครูประจำชั้นในโรงเรียนได้ ขั้นตอนการบันทึกข้อมูลการคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาค ผ่านระบบบนเว็บไซต์ มีดังนี้ 1. คุณครูประจำชั้นเข้าสู่ระบบคัดกรอง เพื่อดำเนินการคัดกรองนักเรียนทุนเสมอภาค หากคุณครูแอดมินโรงเรียนเป็นครูประจำชั้นด้วย หลังจากล็อกอินแล้วจะต้องเลือกเปลี่ยนบทบาทเป็นครูประจำชั้น จึงจะดำเนินการคัดกรองได้ 2. เมื่อเข้าระบบแล้วเลือกเมนูการคัดกรองนักเรียนยากจน 3. เริ่มการคัดกรอง เลือกเมนูนักเรียนกลุ่มใหม่ และเลือกเมนูย่อย คัดกรองนักเรียน 4. เลือกปีการศึกษาและห้องเรียนที่ต้องการทำการคัดกรอง 5. หากไม่ต้องการทำการคัดกรอง ให้เลือกสาเหตุที่จะไม่คัดกรอง แต่หากต้องการคัดกรองให้เลือกเมนู บันทึกนร01 หรือกสศ01 เมื่อเข้าสู่การบันทึกข้อมูลนร01 หรือกสศ01 จะประกอบด้วยข้อมูล 4 ส่วนที่ต้องบันทึกให้ครบถ้วนดังนี้ 1. ข้อมูลนักเรียนและรายได้ครัวเรือน 2. ข้อมูลสถานะครัวเรือน 3. รูปสภาพบ้านและการเดินทางไปโรงเรียน 4. การรับรองข้อมูล ส่วนที่ 1 การบันทึกข้อมูลนักเรียนและรายได้ครัวเรือน อัปโหลดรูปถ่ายนักเรียนที่เห็นหน้าชัดเจน เลือกสถานภาพครอบครัวให้ตรงตามความเป็นจริงในปัจจุบัน บันทึกข้อมูลผู้ปกครอง ข้อมูล ชื่อ นามสกุล ความสัมพันธ์กับนักเรียน อาชีพผู้ปกครอง เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นๆที่ราชการไทยออกให้ และเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ กรณีไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ ให้กรอกข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของสมาชิกในครัวเรือน หรือคนที่เกี่ยวข้อง หากมีการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ ขอให้บันทึกข้อมูลในส่วนนี้ด้วย บันทึกข้อมูลสมาชิกครัวเรือน และรายได้ครัวเรือน กรอกจำนวนสมาชิกครัวเรือน ระบบจะดึงข้อมูลนักเรียน และผู้ปกครองลงมาโดยอัตโนมัติ และให้ดำเนินการเพิ่มข้อมูลอื่น ๆ หรือสมาชิกในครัวเรือนเพิ่มเติม การกรอกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่น ๆ ที่รัฐออกให้ จะต้องกรอกให้ถูกต้อง การกรอกข้อมูลรายได้ ให้บันทึกเป็นรายเดือน หากไม่มีรายได้ประจำเดือน ให้ประมาณการรายได้ คิดเฉลี่ยต่อเดือนมากรอก และหากไม่มีรายได้ ให้ใส่ศูนย์ กรณีเป็นรายได้จากการประกอบอาชีพทางการเกษตร หรือธุรกิจส่วนตัว ให้หักต้นทุนด้วย หากมีรายได้จากสวัสดิการแห่งรัฐ เช่น เบี้ยผู้สูงอายุ และอื่น ๆ นำมาหารเฉลี่ย 12 เดือน แล้วกรอกข้อมูลเป็นรายเดือน หากมีรายได้จากสมาชิกครัวเรือนคนอื่น ๆ ส่งกลับมา ให้กรอกข้อมูลในช่อง รายได้จากแหล่งอื่น ส่วนที่ 2 การบันทึกข้อมูลสถานะครัวเรือน บันทึกข้อมูลภาระพึ่งพิง คุณครูประจำชั้นต้องตรวจสอบข้อมูลกับข้อมูลสมาชิกครัวเรือนที่กรอกไปก่อนหน้านี้ เพื่อให้ข้อมูลสอดคล้องกันและถูกต้อง บันทึกการอยู่อาศัยของนักเรียน หากอยู่บ้านเช่า ต้องดำเนินการกรอกค่าเช่าที่เกิดขึ้นต่อเดือน บันทึกลักษณะที่อยู่อาศัย โดยพิจารณาจากสิ่งที่เห็น ดำเนินการบันทึกข้อมูลวัสดุที่ใช้ทำพื้นบ้าน ฝาบ้าน หลังคา ห้องส้วม บันทึกข้อมูลที่ดินการเกษตร หากมีที่ดินทำการเกษตร ต้องระบุจำนวนที่ดิน บันทึกข้อมูลแหล่งน้ำดื่ม แหล่งไฟฟ้า บันทึกข้อมูลยานพาหนะที่ใช้งานได้ กรณีมียานพาหนะ ต้องระบุประเภทพาหนะ และอายุการใช้งานด้วย และบันทึกข้อมูลของใช้ในครัวเรือนที่ใช้งานได้ ส่วนที่ 3 รูปสภาพบ้าน และการเดินทางไปโรงเรียน บันทึกข้อมูลระยะทางและเวลาจากที่พักของนักเรียนไปโรงเรียน ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น และวิธีเดินทางหลักของนักเรียน บันทึกข้อมูลที่ตั้ง ที่พักอาศัยของนักเรียนในปัจจุบัน ดึงพิกัดหรือที่อยู่ตาม GPS ระบบจะมีการดึงที่อยู่ของนักเรียนจากข้อมูลของต้นสังกัดที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน สามารถกดดึงพิกัดได้อัตโนมัติ หากมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ ให้ดำเนินการเลือกเปลี่ยนที่อยู่ ดำเนินการกรอกข้อมูลที่อยู่ เลือกตำบล อำเภอ จังหวัด อัตโนมัติจากระบบ จึงจะสามารถดึงพิกัดได้ การบันทึกภาพถ่ายที่พักอาศัยของนักเรียนในปัจจุบันดำเนินการให้ข้อมูลเพิ่มเติม ว่าการได้มาของภาพถ่ายบ้านนักเรียน มาจากการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของครู หรือนักเรียนถ่ายภาพมาให้ รวมทั้งภาพถ่ายดังกล่าว คือภาพถ่ายประเภทใด ตามตัวเลือกในระบบ การบันทึกภาพถ่ายบ้านนักเรียนดำเนินการบันทึกจำนวน 2 รูป คือ ภาพถ่ายนอกบ้านที่เห็นหลังคา ฝาผนังบ้านทั้งหลัง และภาพถ่ายภายในบ้านที่เห็นบริเวณภายในบ้าน กรณีคุณครูไม่ทราบว่าต้องถ่ายภาพลักษณะใด สามารถกดดูภาพตัวอย่างที่พักอาศัยของนักเรียนได้ ตรงตัวอักษรสีน้ำเงิน ส่วนที่ 4 การรับรองข้อมูล คุณครูประจำชั้นต้องแนบภาพถ่ายลายเซ็นจำนวน 3 ภาพ ได้แก่ ผู้ปกครอง เจ้าหน้าที่ของรัฐ และครูผู้เยี่ยมบ้าน โดยทั้ง 3 บุคคลที่กล่าวมา ต้องได้รับการยินยอมให้เก็บรวบรวม ใช้ เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแก่กสศ การอัปโหลดภาพถ่ายลายเซ็นดังกล่าวดำเนินการภายใต้ข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน เพื่อการตรวจสอบภายหลัง เจ้าหน้าที่ของรัฐที่สามารถรับรองข้อมูลของนักเรียนได้ เป็นไปตามประกาศของกสศ เมื่อดำเนินการบันทึกข้อมูลครบถ้วน ให้กดบันทึกข้อมูล ระบบจะแจ้งเตือน และขึ้นเอกสารแบบขอรับเงินอุดหนุนนักเรียนยากจน นร01 หรือกสศ01 ให้ตรวจสอบข้อมูล และยืนยันข้อมูล เมื่อดำเนินการบันทึกข้อมูลนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าระบบรายชื่อจะขึ้นแถบสีเขียว พร้อมสถานะยืนยันข้อมูลแล้ว หากต้องการพิมพ์แบบคัดกรองที่สมบูรณ์ สามารถดำเนินการพิมพ์ได้ที่เมนู นร01 หรือกสศ01 ได้ทันที สามารถเข้าตรวจสอบหรือแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องได้ จนกว่าระบบคัดกรองจะปิดดำเนินการ โดยระบบคัดกรองนี้จะมีการปิดระบบการนำเข้าข้อมูล ตามปฏิทินการดำเนินงานของแต่ละสังกัดในเวลา 17 นาฬิกา เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ในปีการศึกษา 2564 สามารถกดข้ามการบันทึกภาพถ่ายนักเรียน ภาพถ่ายภายใน ภายนอกบ้าน และลายเซ็นผู้ปกครองได้ โดยมาบันทึกภายหลังให้แล้วเสร็จภายในปีการศึกษานี้ คุณครูสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของแต่ละสังกัด โดยไปที่แหล่งรวบรวมข้อมูล หรือคุณครูจะทดลองใช้เว็บไซต์ก่อนการบันทึกจริง สามารถใช้ Username Password ทดลองได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการส่งต่อโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็กและเยาวชนในประเทศไทย